สวัสดีค่ะ วันนี้สาวเมืองสิงห์จะพา มาทำต้มยำปลาซาบะนะคะ นี่เป็นปลาซาบะของเรานะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาล้างแล้วก็หั่นเป็นท่อนนะคะ นี่ก็จะเป็นเครื่องต้มยำนะคะ ประกอบด้วยข่าตะไคร้หอมแดง แล้วก็ใบมะกรูดนะคะ แล้วเราก็จะใส่กะเพราไปด้วยนะ ใส่ใบกะเพราไปด้วย นี่เป็นปลาที่เราล้างและหั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ น้ำเดือดแล้วเดี๋ยวเราก็จะปรุงลงไปเลยนะคะ นี่นะคะ น้ำเดือดเราก็ใส่ลงไปเลยนะคะ ใส่เครื่องปรุงลงไปพร้อมนะคะ หอมแดงตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็ข่านะคะ เราก็รอเดือดแล้วก็รอสุกนะคะ หอมมากเลยนะคะ เป็นปลาซาบะนอร์เวย์นะคะ ปลาซาบะนอร์เวย์ จะมันมากเลยนะคะ ต้มยำก็อร่อย นึ่งทำน้ำจิ้มก็อร่อยนะคะ เดือด เริ่มหอมแล้วนะคะ เราจะปรุงรสกันนะคะ ปรุงรสด้วยเกลือ ผงปรุงรส แล้วก็น้ำมะนาวนะคะ นี่นะคะ แล้วก็จะใส่พริกลงไป ใบกะเพราเนี่ย ใส่ลงไปด้วยนะคะ หอมมากเลยนะคะ ถ้าเราต้มยำอะไร โอ้ ขอโทษนะคะ เราต้มยำอะไรนี่นะคะ เราต้มยำ โอ้ นี่นะคะ น่าทานไหมคะ ต้มยำปลาซาบะของเรานะคะ มาทานด้วยกันนะคะ สาวเมืองสิงห์ก็จะเอาไปเสิร์ฟให้ถึงบ้านเลยนะคะ ใครอยากทานกับเรามาทานได้เลยนะคะ เดือดเดือดเดือดหม้อโมโหหม้อโมโห นี่นะคะ ทำกับข้าวไปด้วยนี่ ทำกับข้าวไปด้วย แล้วดูวิวนอกบ้านไปด้วยนะคะ ดูวิวนอกบ้านไปได้ด้วยนะ เห็นไหมทำกับข้าวด้วย ดูวิวไปด้วยก็เพลิดเพลินนะคะ เดือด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 นะคะ เสร็จพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ เสร็จพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ ไม่จำเป็นต้องมีปลานานะคะ ปลาซาบะก็ต้มยำได้นะคะ เสร็จพร้อมเสิร์ฟค่ะ ตักข้าวสวยร้อนๆรอเลยนะคะ เราจะไปเสิร์ฟให้ถึงบ้านเลยค่ะ